เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DEMON GR 200R นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2 วาล์วนะ ปี 2021.22 นะครับผม คันนี้สีแดงนะครับ เดิมจากโรงงานเลยสีสดๆ สวยๆ เลยนะฮะ เครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ ระบบ 2 วาล์วขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับผม เครื่องแห้งๆ เลยไม่เคยแกะนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมครับผม คันนี้ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะครับผม รถใหม่มากนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยครับผมร่องยังลึกๆอยู่เลยนะ ใช้งานได้ยาวๆเลย ไฟหน้าเป็น LED light มาให้นะฮะ คันนี้สวยมากนะครับ เครื่องฝั่งนี้ไม่เคยแกะเลยนะ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม คันนี้เอาไปขับเติมน้ำมันอย่างเดียวนะฮะโซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากนะครับผมร้านเรา service ให้หมดแล้วมีกันดีดมาให้ด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 7,900 โลเท่านั้นเองนะครับผมไมล์น้อยมากนะ มาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมนะครับ เงียบๆ นุ่มๆเลย เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 30,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนเลย